ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้อยู่ที่ Thailand bamboo ครับ มาซื้อขี้เลื่อยไผ่ ของที่นี่ แล้วดันสายตามาเห็นอะไรรู้ไหมนี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ทางโรงงานนี้เขาต้องการเยอะๆก็คือไผ่เลี้ยงลำที่เราเรียกว่าสร้างไผ่ก็ได้นะครับ ดันกอนี้เขาปลูกไว้ดันออกดอกนะ แถม หน้าตาเป็นยังไงดอกมันนี่ร่วงหมดแล้วฝ่อแล้วไปดูใกล้ๆทางนู้นเห็นไหม นะ นี่ ก็ไม่ขึ้นนะเห็นทาง คุณขวัญชัยบอกว่าไม่ขึ้นโน่นี่เห็นไหมนี่ ไม่ขึ้น เราก็เห็นอยู่นี่มันร่วงออกมาหมดแล้ว นะนี่ครับอันนี้ลองมาไล่ดูนี่พอมันแก่นี่นะนี่มันออกทั้งกอเลยนะอันนี้เนี่ยดูร่วงเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราก็ดูสายตาสอดส่องดูสิมันจะมีโชคดีอะไรบ้างไหม นะถ้าทางมันแตกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ปกติก็คือช่วงประมาณเดือน ช่วงหน้าหนาวเนาะที่มันจะออกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าบางทีมันก็ก่อนหน้าหรือหลังอะไรก็ว่ากันไป นะนี่ นี่คืออุ้ยโอ้ยเกือบโดนหน้าไป นี่คือไผ่เลี้ยงลำหรือสร้างไผ่มาเจอกำลังออกดอกเลยถ้าเรา คิดในมุมบวกๆก็ซื้อไปครับเพราะว่ายังไงเราไปซื้อสักต้น2ต้น5ต้น10ต้นอะไรก็แล้วแต่เกิดมันไปออกดอกที่เราก็ถูกหวยเลยสิถูกหวยเพราะว่าไงเราก็จะได้เก็บพันธุ์ใหม่ไง นะแต่ถ้าเกิดคุณบางคนคิดที่ว่าโอ้โหเสียเวลาก็แล้วแต่ครับลองดูนะไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ยโคนมันขาวที่ผมบอกอยู่เรื่อยเนี่ยโคนมันจะขาวๆแต่อันนี้คือมันยังไม่เห็นหน่อเนาะถ้าเห็นหน่อก็จะรู้เลยครับอันนี้คือไผ่เลี้ยงลำหรือว่าไผ่เลี้ยงสร้างไพรหรือว่าไผ่เลี้ยงหนักปลาจีนเนี่ยแหละนะ อันนี้การออกดอกก็คือออกดอกทั้งกอเนาะนี่ดูทั้งหมดเลยแต่เดี๋ยวมันก็จะตายนะตอนนี้มันยังไม่ตายแต่เดี๋ยวมันก็ตาย เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วดูนี่ แสดงมันต้องร่วงดิเดี๋ยวลองหาสิฝนตก ใจดีๆเย็นๆหาสาธุให้ได้เจอสัก จริงๆเราได้ไปแล้ว แหละ จะโชว์การหาซะหน่อย นะคุณ เรามีอยู่แล้วเราพันธุ์ดีของเราคัดอยู่จำนวนไม่ได้คัดจำนวนเร่งกันอยู่ แต่แหมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาเอาก็คงจะได้แหละไล่ดูหน่อยว่ามีไหมเอ่ย ไล่ดูหน่อยนะว่ามันจะเจอเม็ดบ้างไหมเนาะ กำลังหาขอให้เจอขอให้เจอโอมเที่ยงขอให้เจอขอให้เจอ เจอหรือเปล่า เจอบ้างไหม ไม่มีเลยว่ะเฮ้ย หายากสุดๆไม่เจอเลย ไม่เจอตอนนี้วิธีการนะพอเราเจองี้คืออะไรเราก็ต้องปล่อยไปธรรมชาติบางคนเขาไปตัดนะตัดมันแตกออกมามันก็งอกอีกแหละลองดูก็ได้นี่ลองดูจากร่องรอยนี่ตัดใหม่ใช่ไหมนี่ตัดใหม่แตกออกมานี่ ก็งอกอีกนี่แตกใหม่นะนี่เห็นไหมนี่แตกใหม่ก็งอกอีกเหมือนกันบางคนเขาบอกเขาไปเรียนรู้มาว่าโอ้ต้องตัดแล้วก็มันจะไม่เป็นไรไม่จริงครับนี่ พองอกออกมาใหม่ก็ออกดอกอีกเหมือนเดิม แสดงว่าก็ต้องปล่อยไปธรรมชาติมันแล้วเราก็เก็บเนาะเก็บเม็ดเก็บอะไรก็ว่ากันไป นะโอเคเนาะอันนี้ก็ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบพระคุณครับอันนี้คือไผ่เลี้ยงลำหรือไผ่เลี้ยงสร้างไผ่หรือไผ่เลี้ยงหนักของที่สวนเอ้ยไม่ใช่สวนดิอันนี้ของ Thailand bamboo ออกดอกครับ บ๊ายบายครับ